สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เกรียงไกรอีสานศิลป์ แสดงอยู่ที่บ้าน วัดวัดโนนสะอาด บ้านลายเหนือ ตำบลน้ำสวย จังหวัดเลยครับ มื้ออื่นไปหล่มสักเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง ตั้งแล้วแต่เว็นครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาพักกันอยู่นี่
จริงเลยมั้ยสิบตัวร้อยห้าบาท
ของเราก็เรียบร้อยแล้วครับก็ให้ทีม จอครับ กับเครื่องเสียง ไปเฮ็ดงาน สับปะรดภูแล แอปเปิ้ล สาลี่ พากันมาปูสาดกันแต่มื้อเช้านะครับ ตั้งแต่ขาเวทีเริ่มลงเพิ่นถามว่า เวทีฮอดไสแล้วก็ พากันแย่งกันปูเลยครับ หากบ่มีเวลามาถ่ายให้เบิ่ง
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้นะครับ ยกมือดักกวักมือเรียกกันนะครับ
ไอ้เต้ ไอ้เต้ มึงว่าหมกอยู่ไหน หมกอยู่รถคันนี้ไม่ใช่เลย หมกอ่ะ หมกปลา เออ นั่นเนี่ยคือเอามากินมากินเลย บ้าไม่อุ่นยังไง บ่อุ่นดอกกินได้เลย แต่มีหลายไปในเนี่ยน่ะข้าวเหนียวก็นั่งกินกันอยู่ปุ่นน่ะ มากินเลย มันกินได้ตีตอนแลง บ่กินข้าวเที่ยงนี่หรือ กินแลงบ่เกี่ วัดใจเลย
คำแรก ลองเลยไป
เอามาเอามาลองเบิ่งตัว ร้อยยังอีกนะฮะ ร้อยยัง ให้เพิ่นไอ้นั่นจอกัน อืม <laughs>
อาหน้าตัวหนาวนะ
เอาครับรอไอ้ตั้งตำแหน่งก่อนซั่นวะ ตั้งก็ไปขันแป๊บนึงก็แล้วซั่นวะกินข้าวเตี่ยเอ้าอาโยยคือมีนมเส้นกิน
ว่าครับมื้อเช้านี่เด้
เนี่ย
อันนี้กับข้าวที่อันมื้อเช้านี่ไหม
อืม
ตะยองเอามาเลยกินน้ำตะยอง
เอาเลยครับหัวหน้าข้าวฮ้อนๆนี่แหละ
ของนี่ก็เพิ่งเอามา
<laughs> เดี๋ยวมีหมกปลาอยู่ เอามาเลยเอามาเลย กินเนี่ยไม่แล้วเลยก็ถือว่าคับแคบพอสมควรอยู่ครับข้างล่างถ้าตั้งตรงจะได้พื้นที่งามกว่านี้อยู่ครับ แต่พอดีเพิ่นว่าปีกายมีหมอลำวงใหญ่มาเล่นคือกัน หันจากมุมพู้นเข้าศาลา ว่าหลังคาศาลาหลุว่าซั้นครับ เพิ่นก็เลยให้หันเฉียงออกศาลาอยู่ทางพี้ เพิ่นเลยให้หันเวทีออกไปพู้น มุมก็เลยบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ก็น่าสิปลอดภัยกับฟ้า
โอ้ยคิมกินปากมันยำๆเลย
แล้ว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 หาต่อฟืนต่อไฟไว้พุ่นนะเนาะ
ที่ไปต่อหยังฟืน ต่อแต่ไฟนั่นบ่
บ่บ่น้ำหรอกวะ
คันหม้องแล้วแต่วันก็บ่มีหม้องหาหนูครับ อยู่จังหวัดเลยบ่ค่อยมีหนูเลยบุ
ปามตาแซ่บตาแซ่บ
มีแต่ปลาหยัก
ปลาตาแซ่บเลยกินเข้าไปคำแรกห้อง
เอ้ย
พอดีแล้วปะ
กำลังเค็มพอดีเลยดิ
แม่นบ่บ่แม่นกำลังเค็มเค็มเลย
ไตไตห้องอื้อเลย
เอาตัวไปดีวะ โอ้จำสุดกินมัน
บ่เค็มบ่แซ่บดอกหมูกัน มากินข้าวแล้วดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอดีเลยนะ
โอ้บ่เข้มหรอก
แล้วเนี่ย
ได้ห่อหนึ่งแล้วไปนอนอาลาดหมดไปห่อหนึ่งแล้วนะ
กินข้าวพอดี เฮ้ย
ชิมดูว่าไม่เค็มอ่ะ
มาบ่
บ่เข้มหรอกพอดี
เขากินเล่นหน่อยเค็มอยู่ เขาขอให้บ้างเค็มหรอก อืม ไม่เราอ่ะเดี๋ยว ไปโอเค
จะมาหาตัวกันนี่ว่าพักกระดาหวาน
เลยว่าบอกเขาเรียกว่าคือบุญเนี่ย
อืม
ที่พอละอาม่าตัวนี้บ่
เหลี่ยม
เค็มป่ะ
อืม
กินเลยนะมันกินเลย
อมลอม
พอละอาม่าตัวนี้บ่
อันเดียวกันบอกของตลาด
บ่ตัวนี้ออกผมแล้ว ตัวนี้ปิดเลย
ผมดีอ่ะ
ของพอละออกมันๆเลย
เหนียวเหนียวซะด้วย
อืม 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 อันนี้สุดยอดเลย
อือหือ
โอ
เมื่อคืนข้องตลาดเมื่อคืน
ย
ของตลาดกระเดามัน
พักกระเดาผู้ใดว่าหวานปะ
นี่แหละของแท้
ไอ้ยา
หวานเป็นลมขมเป็นยากินไปรด
แพ้แล้ว อ๋อขนมผู้เดียวปะ
เขาอยู่หม่องเขาอยู่ก็มีแต่ของเขานี่ตัวเบิดอ่ะ
บักการมันหิวมาแต่ใส่บุ เรื่องวัด
อืมงานลูกจานนี้สมเนี่ยเด้อนั่นมันน่ะหลาย
โอ้แม่นย่างหาเลยนะ นั่นว่าแล้วตัว
ตาเออ
โอ้อ่าน โอ
บ่จะร้องกระเดาอันนั้นเบิ้ง
้ ยอย่ากินหลายๆไม่เอา
เจ้าบอกเลยแล้วเบิ่งแต่
บ่
ขวดเนาะไม่ได้เบิ่งทาง
ฝาดกว่าของเจ้าอีกจะลองเบิ้งเนี่ย
ของแท้เนาะกระเดาแท้เนาะบ่แม่นกระเดา
รู้อยู่บ้านเอามามื้อนี้ก็บ่โข
เทียมแบบตะละ
นั่นละ ฝาดบ่ฝาดกว่าของเจ้าอีก
โอ้
นั่นบ่
เออ
นะฮะว่าว่าพักกระเดาบ่ผม
อืม
ผมบ่เชื่อแล้ว
สวัสดีจ้า อันนี้พอดีนะ
นี่
ดูมันมันรด
ต้นยนหน้าอีพอบ่
เอาลูกหลานกินไม่กิน เพราะไอ้บ้านอ่ะมันนุ่น บ่คือบ่กินวางเนี่ย ผม
บ่ถ้าว่า
เดี๋ยวคลิป
อยู่หน้าเสียเม็ดไปปลูกนะให้มันสุกเอาเม็ดไป
นี้ฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับกินข้าวก่อนมาที่นะ
ไปวางเป็นบ่กิน ไปกินค่อยไปต้มไม้แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ